พร้อมด้วยวุฒิสมาชิกทั้งหลาย เขาก็พยายาม ที่จะทำหน้าที่ของเขา เชิญคนนั้นมาพูดให้ฟัง มาให้ความเห็น เดินทางไปประชุมร่วมกับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เพื่อขอรับฟังความคิดเห็น เราเองมวลมหาประชาชน ก็ได้ทำหนังสือถึงบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายในบ้านเมือง เรียกร้อง ให้ได้ช่วยสนับสนุน วุฒิสภาให้ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จโดยเร็ว มวลมหาประชาชนจึงมีความคาดหวังมากว่า วันนี้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม คงจะเป็นวันที่ วุฒิสภา สามารถที่จะดำเนินการได้ ตัดสินใจได้ เพราะได้ฟังใครต่อใครกันมามากแล้วหลายวันแล้วและมวลมหาประชาชนก็รอลุ้นมา มากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ไปเชียร์ ไปสนับสนุน ท่าน สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลาย เราก็มีความวิตก มีความกังวลใจ ว่ามันคงจะไม่ราบรื่น มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังก็ได้ เพราะเรารู้ ว่าไอ้จอมบงการทักษิณชินวัตรนี่มันมีฤทธิ์มีแรงมหาศาล มันมีเงินทองเยอะแยะ และมันพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะยึดกุมอำนาจการปกครองบ้านเมืองเอาไว้ มีคนมารายงานข่าวให้ผมทราบ ไม่ใช่ข่าวกรองเพราะเราเป็นกำนันจะไปเอาข่าวกรองที่ไหนมา แต่เขาแจ้งมาให้ทราบว่า ระวังนะ ฝ่ายทักษิณ อาจจะพยายามถ่วงเวลา บอกว่า ถ้าวุฒิสภาจะพิจารณาเรื่องนี้ ต้องเปิดประชุมวิสามัญขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ต้องมีกฤษฎีกา ขึ้นมาเพื่อเปิด ประชุมสมัยวิสามัญเป็นการเฉพาะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาอีกหลายวัน แล้วข่าวก็ยังบอกอีกว่าไอ้พวกทักษิณมันตั้งใจจะตีรวน ถ้าหากมีการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญเรื่องนี้ มันจะพยายามระดมคนของมัน เข้าไปตีรวนในสภา แล้วจะให้มีนักกฎหมายประเภทขี้ข้าทั้งหลาย คอยส่งเสียงเห่าหอนสนับสนุนอยู่ข้างนอกสภาเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศเกิดความสับสนไม่แน่ใจว่าข้อกฎหมายจะถูกต้องหรือไม่ วุฒิสภามีอำนาจที่จะทำได้จริงหรือไม่ ถึงขนาดคิดวาทกรรมเพราะเพราะว่าวุฒิสภาจะทำเรื่องนี้ได้ ต้องให้นิติศาสตร์นิ่งเสียก่อน จึงจะใช้วิธีรัฐศาสตร์ได้ ซึ่งผมก็ได้บอกกับพี่น้องประชาชนไปแล้ว ว่าไอ้นิติศาสตร์นี่ไม่มีวันนิ่งหรอก ให้รอเป็นชาติ เพราะว่านักกฎหมายมันหามุมที่จะเถียงที่จะทะเลาะได้ทุกวัน แถมยังมีข่าวที่น่าเป็นห่วงอีกว่าทักษิณจะทุ่มเงินก้อนมหาศาล คำว่ามหาศาลนั้นมหาศาลสำหรับคนธรรมดาสามัญอย่างท่านและผมที่เป็นกำนันคือเป็นพันพันล้านเพื่อซื้อวุฒิสมาชิกให้ดำเนินการตามสิ่งที่มันต้องการ มันเพ้อเจ้อถึงขนาดบอกว่าจะทุ่มเงินเจ็ดแปดพันล้าน ซื้อเสียงวุฒิสภาซื้อเสียงวุฒิสมาชิกสักสามสี่สิบคนก็พอเพราะมันมีอยู่ในกระเป๋าบ้างแล้วสี่ห้าสิบคนปะเหมาะเคราะห์ดีได้จังหวะมันก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เป็นคนของมันเสียเลยทีนี้แหละมวลมหาประชาชนก็หงายท้องเพราะเรียกร้องให้เขาเลือกนายกให้ผมก็ได้ไปปราศัยที่หน้าอาคารรัฐสภาให้สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายได้ตระหนักได้ระวังว่าขณะนี้มันมีข่าวที่จะบ่อนทำลายเกียรติยศศักดิ์ศรีของสมาชิกวุฒิสภาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว ผมจึงคาดหวังว่า วุฒิสภา คงจะตัดสินใจ และทำเรื่องนี้ด้วยความรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อม ไม่ให้เกิดความเสียหายกับองค์กรรัฐสภา ผมไม่ได้ไปกล่าวหานะ ผมเพียงแต่แจ้งข่าวให้ทราบด้วยความเป็นห่วง เพราะเราเห็นมาตลอดว่าระบอบทักษิณมันซื้อทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจในการปกครองประเทศ และมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ประเทศของเราวิบัติเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้ไอ้เรื่องที่มันซื้อด้วยเงินเนี่ยแหละ ผมต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศถ้าบังเอิญได้ฟังรายการนี้ได้ติดตามชมทีวีรายการนี้ พวกเรามวลมหาประชาชน ที่ไปชุมนุมอยู่หน้าอาคารรัฐสภา เป็นคนดี เป็นพลเมืองดี รู้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ เราไม่เคยไปกดดัน สมาชิกวุฒิสภา ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างโน้น ไม่เคยไปบอก ไม่เคยไปบังคับ ว่าให้เลือกคนนั้นให้เลือกคนนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพราะเราเคารพ ในเกียรติยศในศักดิ์ศรีในดุลยพินิจของสมาชิกวุฒิสภาทั้งหลาย พี่น้องประชาชนที่เคารพ เมื่อ คุณสุรชัย ออกมาอ่านแถลงการ ผมเห็นอาการของพี่น้องทั้งหลาย รวมทั้งตัวผมเอง ต้องกราบเรียนตรงๆว่า ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจ ผิดไปจากความคาดหวัง ผิดไปจากความหวังที่ตั้งเอาไว้ ผมจึงได้รีบพูดจากับพี่น้องทั้งหลาย เพื่อให้อารมณ์เย็นลงหน่อย แล้วก็ชวนพี่น้องทั้งหลาย เดินกลับมาที่เวทีของเรา เพราะผมกลัวว่าอยู่นาน เดี๋ยวพี่น้องอาจจะหงุดหงิดขึ้นมา ทำอย่างอื่น ผม มาถึงเวทีนี้ ขณะที่เดินมา ก็ได้พูดจากับบรรดาพี่น้องแกนนำทั้งหลายว่า เวลาขึ้นเวที อย่าเพิ่งไปโจมตี วุฒิสภา อย่าขึ้นไป ตำหนิติเตียน สมาชิกวุฒิสภา แต่ว่ามีวิทยากรของเรา ที่ผมไม่ได้คุยด้วย คุยไม่ทันเพราะมาไม่ทัน อารมณ์มันเกิดขึ้นแล้ว หลุดไปพอสมควรแล้ว ถ้าท่าน สุรชัย และท่านสมาชิกวุฒิสภาฟังแล้ว ไม่สบายใจ ลุงกำนันขอโทษแทนก็แล้วกัน หลุดมือหลุดเท้าไปเล็กน้อยอภัยกันด้วยก็แล้วกัน ผมขึ้นมาปราศัยวันนี้ ผมจะบอกกับพี่น้องประชาชน ผู้ที่ได้ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ด้วยความเสียสละอย่างที่สุดว่า อย่าเพิ่งด่วนไปโกรธเคือง อย่าเพิ่งด่วนไปตำหนิติติง โปรดค่อยๆพิจารณา แม้ว่าจะไม่เข้าใจ แต่ขอให้เห็นใจ บรรดาวุฒิสมาชิก เขาคงพูดได้เพียงแค่นี้ เขาคงแถลงได้เพียงแค่นี้ เขาอาจจะมีความคิดเหมือนเราทุกอย่าง เขาอาจจะยังคงมีความเข้าใจ ที่จะทำอย่างที่เราต้องการทุกอย่าง แต่ว่า มันอาจจะมีประเด็นมันอาจจะมีปัญหา ที่เขาไม่สามารถจะบอกกับเราตรงๆได้ แถลงการของเขา จึงมีข้อจำกัด ที่ไม่สามารถจะพูดความในใจสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนได้ ผมขอพี่น้องทั้งหลาย ได้ช่วยพิจารณา คำแถลงการ ของคุณสุรชัย ด้วยใจเย็นๆ พี่น้องทั้งหลายครับ ที่จริงก็เป็นแถลงการที่ เขียนได้ดีที่สุด ฉบับหนึ่ง เพียงแต่ว่าไม่ถูกใจเราเท่านั้นเอง แต่ว่ามีเนื้อหาสาระสำคัญ ที่ผมอยากจะหยิบขึ้นมาชี้ ให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นว่า ในแถลงการฉบับนี้ วุฒิสภา โดยฝ่ายเสียงข้างมาก ไม่ได้ตั้งตน เป็นปฏิปักษ์ ขัดขวาง แนวทางของมวลมหาประชาชนเลย ในแถลงการ ที่พูดมาวันนี้ ถ้าพิจารณาด้วยใจเย็นๆเราก็จะเห็นได้ว่า เกือบทุกอย่าง คิดเห็นเหมือนเรา และทำให้ ข้อวิตกกังวลของพวกเรา คลี่คลายไปได้ ไม่ต้องวิตกกังวลต่อไป ส่วนเขาจะทำได้หรือไม่ได้ ก็ ค่อยดูกันต่อไป ผมจะชี้ให้พี่น้องเห็นครับว่า แถลงการ ของวุฒิสภาวันนี้ เขาได้พูดถึงการใช้อำนาจ โดยความไม่ชอบธรรม ของฝ่ายทรราช มีอยู่เลย ในบรรทัดที่สองของแถลงการ ซึ่งนี่ ตรงกับเรา ว่าไอ้พวกเดรัจฉานพวกนั้นมันใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรมจริงๆนี่ตรงกัน ในย่อหน้าแรก